ผมเองก็ผิดหวังตั้งแต่เริ่มรับราชการตำรวจแล้ว อุตส่าห์ไปเรียนมาจนจบปริญญาโทคิดว่าห้าปีเนี่ยผมคงได้เป็นสารวัตรกับเขา นะครับผมก็มองดูเพื่อน ดูน้องขึ้นเป็นสารวัตรไปเรื่อยแซงหน้าผมไปเรื่อยทั้งทั้งที่ผลงานผมเนี่ย ผมเป็นถึงหัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามมือปืนรับจ้างและผู้มีอิทธิพลของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รับผิดชอบ ถึงยี่สิบสี่จังหวัดภาคกลางนะครับ ทำงานลับให้ผู้บังคับบัญชาระดับรองผู้บัญชาการนะครับ ระดับผู้บังคับการ ผมก็คิดว่าเอาตีนเขี่ยๆผมก็ต้องได้เป็นสารวัตร แต่พอเราทำงานผลกระทบมันก็เกิดขึ้นมันก็ไปแรงนะครับเพราะว่าไปค้นรถ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งสมัยนั้นเป็นกรมตำรวจและกรมตำรวจขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย และดันไป บุกฟาร์มใบคานซึ่งเขาเป็นใน ทุนให้กับพรรคการเมืองหนึ่งและพรรคการเมืองนั้นเขาก็ดันได้เป็นนายกและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ผมก็ต้องยอมรับสภาพผม นะครับอยู่จนกระทั่งได้อาวุโสปีที่สิบสามถึงได้เป็นสารวัตรในขณะที่เพื่อนๆผมเขาได้เป็นสารวัตรใหญ่กันแล้วนะครับเขาได้เป็นสารวัตรใหญ่ พวก ข้างในเนี่ยนะครับพวกข้างใน อยู่ในกรมเนี่ยเขาเป็นรองผู้กำกับกันแล้วนะครับ บางคนขึ้น เดี๋ยวนะเจ็ดปีแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองบางคนรักษาการผู้กำกับแล้ว ผมก็ยังเป็นร้อยเอกครับผมไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ผมก็มองว่าวันหนึ่งผู้บังคับบัญชาคงจะเห็นคุณงามความดีผมบ้างนะครับ ผมได้เป็นสารวัตร ผมไม่มีเส้นกับเขาผมก็ต้องไป ขอความเป็นธรรมกับท่านพลเอกสนั่นตู้จินดาสมัยนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการเป็นพลตำรวจโทนะครับเพราะผมรู้ว่าท่านสนั่นตู้จินดาไม่กินเงิน ไม่กินเงินนะครับผมก็บอกท่านครับผมทำไมไม่ได้เป็นสารวัตรกับเขาครับ ท่านก็เอ้ยตำแหน่งมันมีน้อยฮะ นะครับต้องรออาวุโสผมบอกผมอาวุโสกับเขาแล้วครับ ระดับพวกจบปริญญาด้วยกันเนี่ยนะครับผมอาวุโสสูงสุดแล้วครับ ท่านก็บอกรอไปก่อนผมบอกผมก็โค้งบอกผมคิดว่าท่านมีคุณธรรม แล้วผมก็กลับ มันกลืนเลือดครับตอนนั้นน่ะ นะครับกลืนเลือดมันสะอึกกลืนเลือดนะครับ กำลังจะกลับท่านก็กลับมาก่อนกลับมาก่อนเหลืออีกห้าตำแหน่งเลือกเอาก็ได้ตำแหน่งขี้พืชครับได้เป็นสารวัตรงานสอบสวน กองกำกับการเขตสอง ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีที่เขาตั้งใหม่นะครับที่ทำการยังไม่มีต้องไปเช่าห้องแถวทำงานนะครับ นะฮะเวลาได้ก็ได้ไม่ดีกับเขาแล้วครับ อย่าไปเคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตานะมีความสุขในการทำงานไปนะครับเอาชีวิตรอดไปนะครับแล้วก็อย่าไปข่มเหงรังแกประชาชนอย่าไปโลภ นะครับอย่าไปโลภนะครับอย่าไปโลภ เกษียณมาก็จะมีความสุข ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับไม่มีเรื่องเข้าปปชไม่มีเรื่องไปติดคุกติดตารางนะครับไม่มีเรื่องให้ใครเข้ามาขุดมาคุยได้นะครับ น้องอย่าไปทุกข์นะฮะมาอย่าไปทุกข์นะครับ